สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผม จักรินรถปลดป้ายนะครับ มาอัปเดตงานของพี่บังโก้นะครับผมเป็น ช่วงนี้ก็ผมส่งทำงาน ก็ประกอบรถหลายคันนะครับก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่นะครับต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนๆพี่น้อง FC ที่ติดตามทางเพจทางช่องจักรินรถปลดป้ายนะครับ ของเราทำแต่รถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับมีหลายคนทักถามมาว่ารถปลดป้ายคืออะไรนะครับ รถปลดป้ายก็คือรถแท็กซี่ปลดป้ายที่เปลี่ยนจากป้ายเหลืองมาเป็นป้ายดำนะครับอย่างกรณีนี้ครับถ้าเป็นป้ายเหลืองก็คือจะเป็นรถรับจ้างไม่เกิน7คนถ้าเป็นป้ายดำก็รถนั่งส่วนบุคคลไม่เกิน7คนนะครับจะตามนี้เลยนะครับเอกสารของเราพร้อมโอนทุกคันนะครับผมนะฮะ บางคนซื้อไปแล้วกลัวโอนไม่ได้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับผมเรารับประกันเรื่องการโอนเลยนะครับผม สำหรับคันนี้ติดจองเรียบร้อยอันนี้ผมทำคลิปให้ชมนะครับพอดีมันเสร็จค่ำๆนะครับผมต้อง กราบขอโทษด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ทางปากช่องนะครับผมได้มัดจำมา1คัน พรุ่งนี้มีเขียวเหลืองเข้ามาอีก1คันนะครับผมท่านใดชื่นชอบก็ติดตามไว้เลยนะครับพรุ่งนี้นะครับ เราจะไปรับประมาณตี 4 ตี 5เดินทางไปรับรถนะครับ ซื้อไว้แล้วคันหนึ่งนะครับอันนี้ ลูกค้าได้สั่งจองมาก็หลายวันนะครับผมนะ ทีแรกว่าจะรับรถวันที่26ก็น่าจะเลื่อนเป็นประมาณวันที่1ที่2ที่3เป็นนู่นเลยครับ ถ้าส่งไม่ทันก็ต้องขอเลื่อนไปอีกเพราะว่าน่าจะไปเชียงใหม่เชียงรายก่อนนะครับผม ก็วันนี้ก็อยู่ที่บ้านนะครับประกอบรถเพิ่งเสร็จนะครับผมก็ยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่นะครับก็ยังเล็กๆน้อยๆนะครับผมนี่ก็ถือว่า 80% 90% แล้วนะครับ นี่เป็นเครื่องยนต์ดูโอนะครับผมเกียร์ออโต้ 1.6G ปี 13 นะครับ 1.6G ปี 13 นะครับผม คันนี้นะครับพี่น้องท่านใดชื่นชอบก็ทักทายเข้ามาได้นะครับผม นี่ แบบนี้แบบนี้นะครับผมต้องการแบบนี้เลยทักทายเข้ามาได้นะครับผมหรือจะสั่งจองทำก็ได้นะครับ นะฮะไม่ว่าจะเป็นงานลอกสีไม่ลอกสีนะครับทำให้ได้หมดเลยนะครับ ID Line ก็เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้เลยตามด้วยคำว่ารินนะครับ RIN นะครับผมนี่เดี๋ยวผมพาพี่น้องชมรอบคันเลยนะฮะพอดีใช้แบต ไฟฉายด้วยอาจจะมีแสงแวบๆนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับผม <coughs> นี่ก็เตรียมความพร้อมที่เรียกว่าแต่ลูกค้าจะพร้อมเลยผมก็ทำจนแบบเริ่มกินข้าวเลยนะครับเร่งอย่างเต็มที่เลย นะพอดีพี่บางโก้โทรบอกว่ายังไม่พร้อมนะครับผมนะฮะมีธุระภารกิจนะครับเร่งด่วนก็เลยขออนุญาตไปทำภารกิจก่อนนะครับนี่ก็ผมก็นี่นะฮะก็ อันนี้เป็นภายในของพี่บางโก้เพิ่มนะฮะเพิ่มต่างหากเลยนะครับผมนะฮะ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับผม เพิ่มจอ Android ด้านในนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมส่อง จอ Android เห็นหรือเปล่านะพี่น้องนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะบางทีแสงไม่ถึงนะครับแสงไม่ถึงนะ แสงไม่ถึงนะครับผม นะฮะประมาณนี้เลยนะครับผม สั่งให้พี่น้องชมนะครับผม ด้านในนะครับ อยากทำคลิปนะครับผมอยากทำคลิปก็เลยเอาไฟส่องทำเลย <laughs> นะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับผมทางช่องนะครับผม จักรินรถปลดป้ายนะครับคันนี้เป็น 1.6G ขายแล้วนะครับผมนะฮะ นี่นะครับ ก็ขอบคุณพี่น้อง FC อย่างมากเลย ที่ไม่ทิ้งกันนะครับผม นะฮะ นี่นะครับผม นี่เบาะเป็นของบังโกะนะครับพี่บังโกะนะฮะเลือกมาเองนะฮะก็มีแบบเราก็ทำตามแบบเลย นะครับ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ด้านนี้ประมาณนี้นะครับหลังคานะครับผม นี่นะครับ หลังคานะครับผม อยู่บ้าน พิกัดของผมก็อยู่บ้านแต้นะครับผมตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผมนะฮะ นี่นะครับ อยู่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับเบอร์โทรศัพท์ 0933736126 นะครับผม ท่านใดชื่นชอบสั่งจองมัดจำมาได้เลยครับไม่เกิน15วัน20วันได้รถแน่นอนนะครับของเรามีตัวตนนะครับผมนะฮะของเรามีตัวตนไม่ต้องห่วงว่ามัดจำมาแล้วจะไม่ได้รถนะครับผมนะฮะรับประกันนะครับคอเป็นประกันเลยนะครับผม นี่นะครับผม ก็ของพี่บังโก้นะนี่ผมส่องไฟนะครับเพื่อให้เห็นชัดนะครับ นี่นะครับผม ทางด้านนู้นก็ช่างหลุนนะไปซื้อข้าวนะฮะ เรามีภารกิจที่จะลงกทมนะครับวันคืนนี้นะครับผม นะฮะ ก็กราบขอโทษขออภัยนะครับที่ คลิป เวลาท่านที่มันจะมาก็ยังไม่ได้ไปทำให้นะครับเดี๋ยวได้ดูแน่นอนนะครับผม ได้ดูแน่นอนได้ดูแน่นอนนะครับใจเย็นนะครับใจร่มๆนะครับผม นะฮะอันนี้ของพี่บังโก้เป็นตัวอย่างนะครับผมอันนี้คือขายแล้วนะครับ ท่านใดที่ ยังอยากได้ก็มัดจำมานะครับผมนะฮะมัดจำมานะครับ ผมทำให้ได้รับประกันได้รถทุกคันนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับผม ถึงน้ำมันแพงพี่น้องก็ยังช่วยซื้อนะครับผมขอบคุณอย่างมากนะครับ ของเราทำแต่รถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับทางอื่นช่องอื่นหรือเต็นท์อื่นมาดูรถเราต้อง เราไม่ได้โจมตีใครนะครับผมเราทำตามใจรักของเรานะฮะรุ่นเดียวเท่านั้นนะครับไม่ได้ขายอย่างอื่นนะครับใครจะว่ายังไง เราก็จะขายแต่แท็กซี่ปลดป้ายอย่างเดียวนะครับ ครับใจชื่นชอบนะครับกับแท็กซี่ปลดป้ายนะฮะ มันได้รถ body สวยนะฮะแล้วก็ได้ราคาไม่แพงด้วยนะครับผม นะครับ เท่ากับราคามอเตอร์ไซค์นะครับ อ่ะขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับผมขออนุญาตพักการถ่ายคลิปไว้เท่านี้นะครับผมคลิปหน้านะครับพี่น้อง ก็ค่อยตรงนี้ พรุ่งนี้ก็จะมีเขียวเหลืองนะครับเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับผมพรุ่งนี้นะฮะ ผมจะไปรับรถตี 4นะครับก็จะไปรับเขียวเหลืองนะครับก็ รับเสร็จมาก็จะ พักก่อนนะครับเพราะว่าเหนื่อย นะครับผม ก็ขออนุญาตอาบน้ำทานข้าวนอนนะครับผมนะฮะ จะเดินทางไปกรุงเทพนะครับผม นะฮะเดี๋ยวช่างลุนก็จะกลับบ้านแล้วครับนี่ นั่นนะครับ บ้านห่างกันประมาณหลายกิโลหลายพันลี้อยู่นะครับ ครับ อ่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านเลยครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก่อนนอนนะครับ ดูคลิปแล้วขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการชมคลิปครับผมขอบคุณสวัสดีครับ